เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึง Cable รับแรงแบบจุดนะครับก็มีความมุ่งมั่นปรารถนาหาค่าแรงภายใน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Cable รับแรงแบบกระจายสม่ำเสมอ นะครับ ก็เป็น Cable อีกรูปแบบหนึ่งนะที่พบเห็นได้ในงานวิศวกรรมอย่างเช่นพวกระบบสะพานแขวนอะไรต่างๆนะครับหรือระบบโครงสร้างที่ลักษณะเป็นห้อยแขวนต่างๆนะครับ ดูซิว่ามันจะมีสมการหรือสูตรสำเร็จนะให้เราใช้งานคำนวณง่ายๆหรือว่าต้องนะครับมีการคำนวณที่ระดับซับซ้อนอย่างไรก็ลองดูตัวอย่างนี้เป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ดูที่ นะรูปจำลองตัวนี้นะครับเขาบอกว่า ลวดสลิงตัวนี้ครับไอ้ตรงนี้เป็นลวดสลิงนะครับ รับแรงกระจายสม่ำเสมอ520 นิวตันต่อเมตรนะครับ520 นิวตันต่อเมตรก็คือตรงนี้ครับเนี่ยกระจายแบบสม่ำเสมอนี่ผมว่าเป็นคลื่นแล้วกัน นะครับตรงนี้ถ้าดูที่โจทย์ก็คือตัวแปร W เล็ก W เล็กนะครับแบบนี้แล้วกันใส่ไปที่ทั้งสองรูปเลยนะครับเราจะอนุโลมใช้รูปนี้นะเป็น free body ทั้งระบบไปเลยนะครับ มีลักษณะโค้งหย่อน ตกท้องช้าง แบบประมาณนี้นะครับดังรูป จงหาแรงดึงต่ำสุดนะครับถ้าพอจำได้ แรงดึงต่ำสุด ก็คือ หา TO นะครับแรงดึงสูงสุด ก็ maximum Tmax และไฮไลท์สำคัญคือตรงนี้ครับ แรงดึงที่ระยะ10 เมตรห่างจากจุด N นั้นจากจุด N ไปทางขวามือนะครับให้หาแรงดึงที่ระยะ10 เมตรห่างจากจุด N ก็ให้หา tension ที่ระยะ10 เมตร นั่นเอง ที่เกิดขึ้นในลวดสลิงระบบลวดสลิงตัวนี้นะครับ สมการแรงดึงต่ำสุดตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้หา นะครับส่วนสมการ แรงดึงใดๆใช้สมการนี้ครับในการหา อันนี้ส่วนที่มาที่ไปของสมการหรือสูตร2สูตรนี้พวกเราจะต้องไปดูนะครับการพิสูจน์สมการในตำราหลักหรือในอะไรวิดีทัศน์ YouTube ที่ลงไว้ก่อนหน้านี้เอาเองนะครับถ้าต้องการความละเอียดมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าจะไปใช้งานเลยก็เอาสูตรไปใช้ได้เลยแต่ต้องรู้ว่าตัวแปรคืออะไรแล้วก็ระวังเรื่องหน่วยด้วยนะครับ เริ่มต้นเราต้องปรุงแต่งรูป free body ตัวนี้ให้ละเอียดมากขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นดังต่อไปนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องหาตำแหน่งที่มันหย่อนที่สุดให้เจอ ซึ่งตำแหน่งที่หย่อนที่สุดก็คือน่าจะเป็นจุด O นะครับให้เซตแกนลงไปนี่คือหน้าที่แรกที่ต้องทำห้ามลืมทำโดยเด็ดขาด นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นแกน x นะครับและจุดที่หย่อนที่สุดนะครับดิ่งขึ้นไปเป็นแกน y นะครับเป็นแกน y นะครับ แล้วก็ระยะหย่อนนะครับระยะหย่อนตัวนี้ หย่อนลงมา จาก K จาก N เรียกว่าระยะ y นะครับ ตรงนี้ ความยาวของตัวพื้นสะพานนะครับที่ห้อยแขวนด้วยสลิงตัวนี้ลวดสลิงเส้นนี้นะครับมีความยาว L 24 เมตร นะครับ แล้วถ้าเราเอาเข้าสมการนะครับตรงจุดที่หย่อนต่ำสุดให้เราแบ่งตรงนี้สักนิดนึงไว้ดู นะครับ เป็นระยะ x x ตัวนี้เหมือนครึ่งหนึ่ง เหมือนครึ่งวงกลมอะตรงเนี้ยเนี่ยแล้วนี่คือ diameter วงกลม เอา x ของเราก็คือ L หาร2 L หาร2ก็คือ24หาร2คือกี่เมตรครับในใจได้เลย12เมตรนะครับ12เมตรครึ่งหนึ่งนะครับสรุป12เมตร รูป free body ของผมพร้อมแล้วตอนนี้กลายเป็นของเราแล้วถ้าเราวาดเสร็จนะครับ เอาเริ่มที่คำตอบแรกนะอย่างมีความหวังนะครับว่าถูกแน่นอนนะครับ คือ แรงดึงต่ำสุดที่เกิดขึ้นในลวดสลิงไปเอาสมการมาเลยครับที่แนะนำไว้ที่โจทย์นะครับ ที่โอตรงนี้ครับต่ำสุดก็คือจุดที่หย่อนที่สุด จะเกิดแรงภายในนะครับ ต่ำสุด แล้วจุดสูงสุดแรงภายในสูงสุดจะเกิดตรงตำแหน่งที่ Cable ชันที่สุด ต้องจำตรงนี้ให้ได้ก่อน นะครับตรงไหนหย่อนสุดก็เกิดแรงดึงต่ำสุด ตรงไหนชันมากที่สุดก็เกิดแรงดึงภายในสลิงสูงสุดนั่นเองนะครับแทนค่าไม่ยากครับโหลดที่กระทำ520 นิวตันต่อความยาว1เมตรนี่คือตัว W นะครับต่ำสุดก็เหมือนว่าจะพิจารณาที่ขวาหรือซ้ายก็ได้ถูกต้องไหมครับตรงนี้คือจุดที่หย่อนที่สุด เพราะนั้น x ก็ต้องกี่เมตรครับทำให้แล้วนะครับ x 12 เมตรครับนะพวกเราไปใช้24ก็เสร็จผมแหละ นะครับ ถ้ามือปิดแบบนี้จะเหมือนรูปที่เคยศึกษาถูกต้องไหมครับเพราะนั้นแค่เขาวาดมาให้ครบรอบเป็นครึ่งวงกลมเท่านั้นเอง เพราะนั้น x ก็คือ12เมตรครับ แล้วพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ที่ไม่ได้คะแนนคือลืมยกกำลังสองเนี่ยแหละครับ ไวกว่าแสงนะครับตอนนี้เสร็จกูแน่นะแต่ไม่ได้เขียนกำลังสองเท่านั้นครับนะครับลองมาคุยกับเพื่อนกันจดแล้วกูได้เท่านู้นเท่านี้นะครับนะว่าของตัวเองถูกอีกต่างหากนะครับแต่ยืมลบกำลังสองนะครับ ตอนนี้2อย่าลืมนะครับ Y คือจากจุดนี้ลงมาครับถึงจุดที่หย่อนที่สุดกี่เมตรครับ8 เมตร แทนค่าให้ถูก นะครับแล้วกดเครื่องเลข ได้4680นะครับ นิวตัน เนี่ยครับแรงดึงต่ำสุดตรงจุดที่หย่อนที่สุดนะครับเป็น tension ครับแรงดึง แน่นอนนะครับเรื่องของสลิงเรื่องเชือกเรื่องโซ่ต่างๆแรงภายในต้องเป็นแรงดึงนะครับแรงดึงต่ำสุดจำตัวเลขนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะไปใช้ต่อ ไปใช้หาแรงดึงสูงสุดแรงดึงที่ระยะใดๆนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตตรงอันนี้เสร็จแล้วนะ ถ้าเราสังเกตต่อไปเรียบร้อยเราสังเกตตรงนี้ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแรงดึงต่ำสุดแรงดึงต่ำสุด เราต้องหาแรงดึงต่ำสุดเป็นตัวแรกให้ได้ก่อนแล้วหาให้ถูกเสียด้วยอย่าลืมยกกำลังสองนะครับ แรงดึงสูงสุดที่เกิดขึ้นในลวดสลิง สมการคือตัวนี้ครับ และใส่ว่า maximum ลงไป maximum ลงไป นะครับ TO กำลังสองบวกด้วย WX ยกกำลังสองนะครับTO แรงดึงต่ำสุดที่เราหาเก็บไว้แทนค่าเลยครับ4680นะครับ นิวตันตรงนี้ถ้าเขียนก็ยกกำลังสองนะครับเขียนหน่วยจะเขียนไม่เขียนแล้วแต่เขียนตัวเลขเดียวก็ให้นะครับ บวกอย่าลืมยกกำลังสองนะครับ บวกด้วยโหลด520นะครับนิวตันต่อเมตร คูณ ฟังดีๆตรงนี้ ก็ต้องดูจุดที่มันชันที่สุดครับต้องใช้12เมตรครับที่ตรงนี้เหมือนว่ามันให้ลวงมา เข้าใจไหมครับ เพราะนั้น ก็ต้องใช้ระยะตรงนี้ครับ12เมตรใช้ระยะเดียวเนี่ยแหละครับ ทั้งต่ำสุดและสูงสุดเพราะตรงชันที่สุดคือตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้สูงสุดคือตรงนี้จะเกิด T max ตรงนี้มันชันที่สุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้สูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือจะเกิด T max ตรงนี้จะเกิด TO ต่ำสุด นะครับ เพราะนั้นก็ใส่ลงไปเท่ากับนะครับ12เมตร แล้วอย่าลืมยกกำลังสองด้วยนะครับข้างนอก กดเครื่องเลขดีๆถ้าเราไม่เก่งเรากดตัวเลขนี้ก่อนนะครับ60นะครับ8 4 0 0 0 0ถอด square root ออกมา จะได้ 7,800 ครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับเพราะโจทย์สั่งให้ตอบเป็นหน่วยนิวตันนะครับ เป็นแรงดึงเช่นเดียวกันช่วยเขียนหน่อยหนึ่งให้เป็นนิสัย นะครับ แรงดึงสูงสุดจบแล้วครับ ต่อมาโจทย์สั่งเป็นอย่างสุดท้ายที่ฉันอยากรู้ คือแรงดึงที่ระยะ10 เมตร ห่างจากจุด N ตรงนี้ครับจากจุด N นะครับห่างจากจุด N ที่เกิดขึ้นในลวดสลิง นะครับ ถ้าเราช่างจดช่างจำนะครับ ก็หมายความว่าเราทำแบบนี้เหมือนเดิมเลยเราแค่เปลี่ยนตรงนี้จาก12เป็นเลขอะไรครับเลข10เท่านั้นเอง แล้วเราจะหาที่ตำแหน่งใดๆก็ได้ครับได้หมดเลย นะเท่านั้นเองแค่เราแทนค่าถูกเพราะนั้น TO ก็4680เหมือนเดิม นะครับขออนุญาตไปเขียนหน่วยนะครับบวกด้วย520นิวตันต่อเมตร คูณ10ยกกำลังสอง นะครับยกกำลังสองนะครับ กดเลขออกมา4 8 9 4 2 400นะครับ จะได้ 6,995.88 นิวตัน นะครับนิวตันนะครับ อันนี้ ก็ต้องเป็นแรงดึงเช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะครับ ให้พวกเราลองไปทบทวนให้ดีๆนะครับต้องมีความหวังนะครับต้องมีอะไรเรื่องที่เข้าใจมากที่สุดเป็นเรื่องๆเนาะเพราะนั้นอย่าให้มันผิดโดยเฉพาะเรื่องการแทนค่าระยะ x ถ้าต่ำสุดจะแทนอย่างไรสูงสุดจะแทนค่า x อย่างไร ที่ตำแหน่งระยะ x ใดๆจะแทนค่าอย่างไรนะครับสมการที่ใช้ก็มีแค่ TO กับ Tmax T ใดๆเนี่ยแหละครับฝากไปดูเรื่อง Cable รับแรงกระจายแบบสม่ำเสมอด้วยนะครับไปฝึกฝนดูตัวอย่างเพิ่มเติมด้วย